นะฮะ
แล้วก็วันนี้ก็แปลกแปลกนะคือก็ก็ความที่แกก็เป็นมนุษย์ประหลาดนะเนาะต้องยอมรับนะแกก็มีหลายเรื่องที่ประหลาดเพี้ยนๆแกก็ไม่รู้อีท่าไหนแกไปให้
ครับ
ไอ โอ ของทางแกเนี่ยนะออกข่าวเป็น
อื้อฮือ
breaking news ใหญ่โตเลยนะ
โอ้โฮ
ผมก็เปิดเข้าไปดูตามภาษาผมเนี่ย
อื้อฮือ
จั่วหัว breaking news เลยนะทางพนมเปญโพสอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ก็บอกว่า Thailand report we planning assassination attempt attempt on Senate President Hun Sen
อืม
and พี เอ็ม Hun Manet อ่าแล้วก็ตกใจเฮ้ยมันบอกว่าประเทศไทยวางแผนจะลอบสังหาร
โอ้โฮ
ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเลย
เอาวันสำคัญของวันเกิดด้วยเนี่ยนะ
เอามาลงข่าวเรื่องนี้
อืม
แล้วก็บอกว่ามีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านข่าวกรองของทางพนมเปญเนี่ยนะ
ครับ อื้อฮือ
รายงานว่าตอนนี้ประเทศไทยมีแผนจะใช้สิ่งที่เรียกว่าโดรนสังหารโดรนลอบสังหาร
อื้อฮื อ
มีมีรูปด้วยนะไอ้เจ้าโดรนเนี่ยนะเป็น เอ ที ซิกซ์ ทีเอช
โอ้โฮ
Light Attack Aircraft ในข่าวชิ้นนี้อ้างว่าสั่งซื้อจากเกาหลี
อื้อฮือ
แล้วก็จะมีการติดตั้ง จี พี เอส Guide Bomb นะ
ครับ
โดยที่เป้าหมายการสังหารลอบสังหารนี่คือวุ้นเส้นและลูกชาย
อืม
นะแล้วบอกว่าไอ้เจ้า Aircraft ตัวนี้ไอ้เจ้าโดรนตัวนี้เนี่ยนะมันสามารถที่จะหลบหลีกไอ้ไอ้การเขาเรียกอะไรเรดงเรดาร์ได้
อ่าระบบป้องกัน อ่า
นะฮะซึ่งมัน work กว่าการจะเอา เอฟ สิบหก มา bomb อ่า
อื ม
แล้วก็โม้บอกว่าประเทศไทยเนี่ยรับไอ้ไอ้ไอ้เจ้าโดรนลอบสังหารเนี่ยมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ก็เมื่อเร็วๆนี้เองนะ
ก็โอ้โฮ ก็ช่วงกำลังหยุดยิงพอดีสิ ยี่สิบเก้า เนี่ย
อ่าแล้วก็บอกว่ามีการเอาไปคล้ายๆไปไปเหมือน modify ไปแต่งนิดหน่อยที่เกาหลีใต้นะแล้วก็ตอนนี้เอากลับมาแล้วแล้วก็มีการทดสอบการบินอยู่นะฮะแล้วทางกองทัพไทยเนี่ยมีข่าวว่าตอนนี้นะก็คือจะทดสอบอยู่ที่ตราด
อื ม ครับ อืม อื้อฮือ
นะมี Air Base อยู่ที่ตราด Province แล้วบอกว่าถ้าการเจรจาไอ้เจ้าอะไรนะที่คุยกันอยู่เนี่ยจี
จีบีซี
บี ซีเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จตามที่ฝ่ายไทยต้องการเนี่ยก็จะปล่อยไอ้โดรนล่าสังหารเนี่ยมาจัดการแล้วตอนนี้กำลังดูตำแหน่งคล้ายๆล็อกตำแหน่งว่าวุ้นเส้นบ้านอยู่ไหน
ครับ โอ้โฮ นี่ทำไม
ทำเนียบฮุนมาเน็ตอยู่ไหนอะไรเงี้ย
เป็น story เลยนะพี่โก้
เป็น story แล้วครับเป็นเรื่องเป็นราวนี่ผมก็งงว่าเฮ้ยมาไงวะเนี่ยไอ้
นะ
จี ที เอ ที หก ที เอช Light Attack ไอ้โดรนลอบสังหารเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ยมันมีจริงเหรอเอ่อกองทัพไทยสั่งซื้อไม่จริงเหรอปรากฏว่าเนชั่นลงข่าวเมื่อเร็วๆนี้
อื้อฮือ
ว่ามีจริงๆฮะ
อา
ฮะกองกองทัพอากาศไทยเนี่ยนะฮะ officially commissioned eight เอ ที six Light Attack Aircraft เมื่อวันที่เจ็ดนะฮะก็คือมีการรับมอบที่ฐานทัพอากาศนู่นเชียงใหม่กองบินสี่หนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเดือนไหนพี่โก้
นะฮะ เจ็ดสิงหาเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
กำลังจะรับมอบ
โอ้
กำลังจะรับมอบอืม
อ๋ อยังไม่ได้รับมอบเนี่ยแล้วแต่ทำไมบอกว่ามาฝึกมาทดสอบแล้ว
อืม แต่ว่ามี คือสั่งไปแปดลำ
อืม
แปดลำ
ครับ
มีการส่งมาทดสอบเนี่ย serial number สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกับ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง
ตรงกับซีรีส์เดียวกับที่ฮุนเซนบอกไหม
ก็ เอ ที หกเนี่ยอันเดียวกัน
อ๋อเออ
ไอ้สองลำนี้มาเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้ว
ครับ
สิบหกกรกฎาคมแล้วก็มีเอาไปทดสอบที่ฐานบินที่เชียงใหม่กองบินสี่หนึ่งเนี่ยนะ
อืมอ้าวก็อันนี้การข่าวฮุนเซนผิดพลาดแล้วแหละงั้นเพราะทดสอบที่ที่จังหวัดตราด
ไม่ก็ ก็ไอ้สองลำที่เข้ามาเนี่ย
อืม
อยู่ที่เชียงใหม่อันนี้ตรงอันนี้ตรง
อยู่ที่เชียงใหม่ อ๋อ
ส่วนฮุนเซนเนี่ยบอกว่าเรากำลังจะรับมอบหกลำแต่ฮุนเซนเนี่ยอ้างว่ารับมอบแล้วแต่ถ้าดูในข่าวของ
อืม อืม
The Nation เนี่ยบอกว่าวันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดสิงหาก็คือวันก็วันพฤหัสนี้แหละสิเออ
อ่า เออ แล้วแต่อันนี้ประเด็นคือว่าเอ่อตามรายละเอียดเนี่ยที่ที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยมันก็แปลกๆมันคือมันมีถ้าเรียกอะไรมีมูลหน่อยๆอ่ะคือบอกว่าเจตนาซื้อมาเนี่ยเพื่อจะใช้เป็นโดรนลาดตระเวนตามแนวชายแดน
อืม อืม ครับ
ของไทยเพื่อจะปกปักรักษาไอ้พื้นที่ชายแดน
อืม
ไม่ให้ใครมันลุกล้ำอ่ะว่าง่ายๆก็แต่แต่ไม่ได้เป็นโดรนลอบสังหารไม่ใช่ลอบสังหาร
อืมภารกิจอยู่ตรงนั้น เป็นรอบสังหาร อืม
นะแล้วแล้วไอ้เจ้า เอ ที หก ที เอช Aircraft เนี่ยมันไม่ได้ผลิตที่เกาหลีใต้เราสั่งซื้อมาจากสหรัฐ
อ้าว
มูลค่านี่ไม่ใช่น้อยนะสี่พันหกร้อย
โอ้
ล้านนะเพิ่งรู้ไง
ฝูงหนึ่งเหรอ
ก็ไอ้ไอ้แปดลำเนี่ย
โอ้
อืมอืม
โหพอๆกับ เอฟ สิบหก เลยนะ
สี่พันหกร้อยล้านนะ
นะฮะ โอ้โห
แล้วก็ซื้อมาจากบริษัทชื่อ Textron Aviation Defense
พี่ก็ถ้าถ้าถ้าหน้าตามันแบบนี้มันไม่ใช่โดรนอ่ะมันมีคนขับมีอะไรด้วยนะ
เออใช่ใช่
อ่ามันมีนักบิน
ไม่คือมันก็เป็นเครื่องร่อนอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นนะ
อ่าเป็นภารกิจอ่าที่หลบหลีกสามารถหนีเรดาร์อะไรได้
อ่า อ่าอ่า
นะไปได้ถึงนู่นไอ้ไอ้จังหวัดกันดารที่เลยพนมเปญไปนู่นน่าจะไปถึงได้นะถ้าแบบนี้นะ
เนี่ยหน้าตามันประมาณเนี้ย
อ๋อ
เออ
พี่ก็หนึ่งเป็น story สร้างนิยาย
ก็บอกว่าเป็นนิดนึงเป็นแผนจัดซื้อห้าปีของกองทัพอากาศ
อืม
สองศูนย์สองหนึ่งถึงสองศูนย์สองห้าซึ่งการสั่งซื้อจาก ไอ Textron เนี่ยก็จะรวม Spare Part Training System แล้วก็
อืม
อุปกรณ์เสริม Supporting Equipment ต่างๆ
พี่ก็แสดงว่าวุ้นเส้นมีการข่าวที่ไม่เลวนะนะ
อ่าอ่าแต่มันมันจับแพ้จนแก่
ที่เขาบอกว่า หนึ่งมาจากแพะชนแกะแน่ๆแต่ก็มาจากพื้นฐานที่มันก็มีเรื่องความเป็นจริงอ่ามัน
อ่ามี story อยู่มี story อยู่บ้าง
มันอิงกับที่มาอยู่ด้วยเพราะว่าหนึ่งรุ่นเดียวกันสอง ซื้อจากตรงไหนไม่เป็นไรแต่มีภารกิจมีเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้อยู่
อืม
เฮ้ยอย่างนี้ไส้ศึกจะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้พี่โก้นะ
แล้วก็ก็เลยทำให้วันนี้กระทรวงการต่างประเทศต้องออกมาแถลงเลยฮะ
อืม โอ้
นะฮะก็ทางคุณนิกรเดชพลางกูรอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะ
ครับ
ตอนสัก สิบโมงสี่สิบสาม ก็ออกมาแถลงปฏิเสธข้อกล่าวหานะ
อืมอืม
บอกว่าเป็นเรื่องที่ขาดการไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลโดยสิ้นเชิงโดยข้อกล่าวหามีเจตนาเพื่อเพื่อใส่ร้ายไทยเท่านั้น
อืมอืม ครับ
และขอย้ำว่าในการสร้างข่าวเท็จขณะนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังอยู่ในระหว่างหารือ จี บี ซี ซึ่งเป็นการไม่สร้างสรรค์และทำลายเจตนารมณ์ของการหารือเพื่อคลี่คลายสถานการณ์อย่างสันตินะฮะ
อืมอืม
มันก็บอกว่าไอ้ข้อความที่ปรากฏบนโซเชียลมีเดียของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศกัมพูชาในลักษณะกล่าวหาประเทศไทยว่าวางแผนลอบสังหารประธานวุฒิสภาวุ้นเส้นและฮุนมาเน็ตเนี่ยนะโดยไปอ้างแหล่งข่าวกรองต่างประเทศไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของการ
ครับ อืม
เรียกว่าอะไรใส่ร้ายอ่ะอืม
คือเอาเอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกๆก็ว่าได้ที่กระทรวงการต่างประเทศถือออกมาเป็นสาระแล้วก็ แถลงอย่างเป็นทางการ
คือมันร้ายแรงมันหาว่าเราจะไปลอบสังหารนะ
นะฮะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะและออกมาจาก
อ่า
เป็นทางการด้วยในกระทรวงสารสนเทศของเขา
ใช่ใช่ใช่
สำนักข่าวของเขามีสำนักข่าวเดียวไหมพี่โก้พนมเปญหรือว่า
มันมีหลายที่ผมก็เข้าไปดูหลายที่ขมงคแมอะไรเนี่ย
นะ อ่า อ่าคแมเอ่ยพนมเปญเอ่ยนั่นนะ
แล้วก็มีไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ Fresh News อะไรก็
อ่าเฟลตอ่าเฟลต
Fresh News
อ่าไม่ใช่ fake news นะฮะ
ไม่ใช่ Fresh ที่แปลว่าสดอ่ะสดใหม่อะไรเงี้ย
นะฮะ อ๋อ ก็มีสองสามนักข่าวสำนักข่าวหลักๆแต่จะไม่ว่าสำนักไหนก็ตามก็เป็นสำนักที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของตระกูลฮุนเซนนะลูกสาวกำกับดูแลเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ชั้นนำของกัมพูชาอยู่
อืม